วันวันอ่ะเอาต่คุยกับนุกไปทำกันบปานครับพ,พ่อนุกมาวางทำไมเนี่ยพ่องับอยากไปเตะบอลกับพ่อ อยากให้พ่อมาไปกินหมูกระทะอยากให้พ่อเห็นผมเรียนจบอยากให้พ่ออยู่กับผมไปนานๆอยากให้พ่อเลิกเล่าลูกเขาห่วงคุณมากนะครับเข้าพันษาัีาทำเพื่อเขากันเถอะ